รางวัลเยอะแยะมากมายเลยนะครับที่จะมอบให้ในวันนี้นะครับ
ขอบคุณครับ น้องๆอยากสนใจช่วง
คาวเกิร์ลกำลังถ่ายรูปอยู่ครับ สุดยอด
คุณรับน้องๆจากราชภัฏอุดรธานีใช่ไหมครับ วันนี้เป็นวันอะไรครับ วันเอโล
ต้องแล้วเที่ยงคืนนะครับ ครับผม เป็นชุดแฟนซีแดนซ์นะครับโอ้ยเห็นชุดชุดเพื่อว่าจะเป็นแฟนซีแดนซ์เลยนะครับโอ้โหสุดยอดลดอายุ
คำถามหมายเลขสิบถามว่า โอเคครับ
ที่เราจัดทำเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับเราจะให้ทุกท่านนะครับ
คลินิกเทคนิคการแพทย์เอ็มเฟรนด์ ตั้งอยู่ที่ไหนให้บริการอะไรบ้าง
ได้แสดงด้วยความที่คือการแสดงแดน
ทราบไหมเอ่ย
ซึ่งเป็นชุดการแสดงที่ทุกท่านจะต้องแสดงเพื่อ
ไม่ทราบไม่เป็นไรไม่ไม่ทราบว่าตั้งสวรรค์เลยลงทันครับให้อยู่ในนรกครับ
เป็นผู้นำ ในการที่จะ
หนึ่งขอบครับสมองสามครั้งครับ หนึ่งกับสาว สาวบาท
สำนักงานเทศบาลนครอุดรธานีนะครับแล้วก็ยูนิเซฟต่างๆรวมถึงของวันเอดส์โลก
อยากฟังเสียงนางฟ้าขอความช่วยเหลือหน่อยเลย ขอหน่อยครับ ไม่มีคนช่วยแน่นอนขออีกรอบครับดังๆครับ
นะครับ ก็คือลดการตีตรานะครับลดการ
กระโดดตกมาครับ
ที่จะเป็นการเลือกปฏิบัตินะครับ
ทางมุ่งสู่การยุติเอดส์นะคะ
ถูกต้องครับผม
ประจำปีนี้ค่ะ
ใช่แล้วของชุมชน และส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายเพื่อสร้างความเข้มแข็งนะครับ ให้กับองค์กรในส่วนต่างๆ ได้วันเอดส์โลกนะครับ
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมีการร่วมสนุกกันนะคะ ซึ่งจะมีคำถามมาถามพี่ๆนะคะคำถามก็ไม่ยากคำถามอยู่รอบตัวเราค่ะ
ใช่ครับถามมีอยู่ว่า เดี๋ยวสักครู่นะครับ อ่ามาแล้ว เป็นกระเป๋าวิเศษ
กระเป๋าวิเศษมาอีกแล้ว
ผม
กล่องวิเศษด้วยค่ะ
ได้อะไรบ้างครับวันนี้ ได้แก้วน้ำ โบสีแดง ใช่โบไหม เอาใหม่ ไม่ใช่โบ
อันเพิ่นไม่ได้เอิ้นว่าโบอะค่ะ
แมน
เอา choice ไหมคะ เราเอา choice ไหม
<laughs> เราเอาช้อย
อ่าอ่าเอา choice เอา choice ให้มันง่ายขึ้น
ครับผม
ยื่นมาพร้อมกับใบสีแดงด้วยนะคะพี่ขา
ใบแดงไปเลย
ใบแดงมีไหมครับ
ใบแดงค่ะ แล้วต้องมาแลกกัน
เอาใบแดงมาแลกกันครับคุณพี่ โอ้ย